รวยแล้วไม่ลืมตัว เอิ้นขวัญ วรัญญา ลูกทุ่ง หนึ่งร้อย ล้านวิว อยู่กินง่ายๆ สมเป็นลูกอีสาน เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงมีเสน่ห์ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับเอิ้นขวัญ วรัญญา หนึ่งในนักร้องกลุ่มน้องใหม่ไต่ดาว เจ้าของเพลงดัง บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอ้าย หรือเพลงใหม่อย่างแสงบั้งไฟ จากมักกะลีผีเสื้อ สองพันสิบเก้า ร่วมกับเปาวลีและแป้งร่ำ ซึ่งช่วงนี้คิวงานเลื่อนไปยาวๆ เลยถือโอกาสกลับบ้านต่างจังหวัดเข้าสวนทำสวน ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ที่เจ้าตัวบอกว่าว่างงานแต่ไม่ต้องว่างเปล่า หนีโควิด สิบเก้า มาช่วยพ่อทำสวนที่บ้านนอก รถจะตาย ช่วงนี้ประหยัดเงินไว้ดีกว่า อยู่บ้านนอกกินผักกินหญ้าก็ดีนะ เก็บข้างรั้วมาลวกต้มกิน ฟินอีกแบบโควิดเราต้องรอด ซึ่งเธอได้อัปเดตชีวิตบ้านสวนผ่านทางโซเชียลของเธอ ซึ่งใครที่คิดถึงเธอก็สามารถเข้าไปชมได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ